ข่าวดีคนไทยที่เก่งระดับโลกนะคะนักวิจัยของไทยค่ะสามารถที่จะใช้หลักคิดแล้วก็ภูมิปัญญาเรื่องของสมุนไพรเนี่ยไปคว้ารางวัลระดับโลกมาได้ไปชมกันเลยค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงรัตติรสคนการนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชศาสตร์สมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้นำผลิตภัณฑ์จากงานวิจัย2รายการไปประกวดในงานประชุมสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมครั้งที่ 25 ที่มอสโกประเทศรัสเซียเมื่อมีนาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าได้รับเหรียญเงินจากผลิตภัณฑ์ครีมนวดบรรเทาปวดคุณปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคุณเอาครีมนวดเนี่ยไปนวดเนี่ยมันร้อนอยู่15นาทีอ่ะแป๊บเดียวมันก็หายได้ใช่ไหมแต่อันนี้ค่ะออกฤทธิ์ยาวนานปวดเมื่อยไขข้อไม่มีอีกต่อไปเพราะนี่คือครีมนวดบรรเทาปวดมีสุดยอดสารสกัดสมุนไพรไทยหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นเถาเอ็นอ่อนไพรพริกมังคุดขมิ้นชันลำไยสะระแหน่สรรพคุณก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยจะไปแก้อาการปวดเมื่อยทั้งกระดูกกล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อต้านการอักเสบเคล็ดขัดยอกนะคะและที่สำคัญที่บอกว่าฤทธิ์อยู่ได้นานเพราะมันเป็นนาโน
ใช่ ขนาดนั้นเลย อืม นี่จุดเด่นอยู่ตรงนี้ อืม
เนี่ยมันจะเป็นอนุภาคที่เล็กมากสามารถที่จะแก้ pain point ของครีมทั่วไปก็คือว่าพอเอามาสกัดทาลงไปบนผิวหนังมันจะไม่ได้ออกฤทธิ์แค่15นาทีแต่ว่าจะสามารถซึมลึกลงไปใต้ผิวหนังแก้อักเสบได้รวดเร็วตรงจุดออกฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพนาน 24 ชั่วโมงแม้คุณจะอาบน้ำล้างผิวไปแล้วฤทธิ์ยาก็ยังอยู่
คือมันซึมเข้าไปลึกเวลาเราโดนน้ำอาบน้ำมันอยู่แค่ผิวข้างหน้าแต่นาโนมันซึมเข้าไปฤทธิ์มันเลยอยู่
ถูกต้อง ใช่แล้วแล้วมันก็ให้ความผ่อนคลายมากขึ้นไปอีกเรียกว่าทั้งออกฤทธิ์เร็วทั้งกลิ่นถูกใจผ่อนคลายได้อีกด้วยก็เลยได้เหรียญเงินในปีนี้นะคะแล้วก็ยังเป็นที่นิยมในผู้สูงอายุค่ะคนทำงานที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมนะคะปวดกล้ามเนื้ออันเนื่องมาจากการทำงานเพราะว่าใช้กล้ามเนื้อมัดเดิมซ้ำๆจับแต่เมาส์แบบนี้คุณก็จะปวดคอบ่าไหล่
อืม
ก็สามารถที่จะมาแก้ปัญหานี้ได้รวมถึงผู้ที่ออกกำลังกายด้วยค่ะ
ครับ